ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป้กลับมาตามสัญญาค่ะ เป้บอกเพื่อนๆในคลิปที่แล้วว่าเป้จะมาแชร์เทคนิคการเก็บเงิน 1 ล้านแรกฉบับคนติดช้อปปิ้งแบบเป้นะคะ ว่าทำยังไง คลิปนี้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆนะคะสำหรับคนที่แบบโอ้ติด glam ติดช้อปปิ้งติดใช้ชีวิตหรูหราติดกินบุฟเฟ่เก็บเงินยังไงถึงเก็บอยู่ คือคลิปนี้ทำมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของเป้เองโดยเฉพาะนะคะบางอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าดีเนี่ยสามารถเลียนแบบได้นะคะ แต่อย่างที่มันไม่ดีอ่ะก็คือเรารู้แล้วก็ไม่ต้องเลียนแบบนะจ๊ะ จริงๆเป้เป็นคนที่อย่างว่าก็คือติดช้อปปิ้งติดกินหรูเที่ยวหรูทำงานมาเกือบ10 ปีอ่ะเชื่อไหมไม่มีเงินเก็บเลยแถมสร้างหนี้เก่งมากเก่งตัวเท่าบ้านเลย แต่วันนี้เป้บอกได้เต็มปากเลยว่าเป้เก็บเงินได้แล้ว เปลี่ยนนิสัยตัวเองได้แล้วและอยากมาแชร์เทคนิคการเปลี่ยนนิสัยติด glam ติดช็อปเป็นพลังบวกทางการเงินจ้ะใครยังไม่กด sub กด sub เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปดูค่ะ มาพูดถึงเงิน 1 ล้านบาทกันสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะแบบอุ๊ยแป๊บเดียวเก็บได้แล้ว แต่กับบางคนเนี่ยทั้งชีวิตก็ยังเก็บไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเห็นน้องๆอายุแบบ 20 ต้นๆออกมาแชร์ประสบการณ์ผ่านคลิปกันเยอะมากว่าแบบเก็บตังค์1 ล้านบาทได้แล้วทำยังไงอะไรเงี้ยหาเงินได้เยอะมากในขณะที่ตอนที่เราอายุ 20 ยังแบบเฮ้ยเที่ยวห้างไปกินไหนดีไปกินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเที่ยวเล่นอยู่เลย แต่จริงๆแล้วเป้ก็ไม่รู้นะว่าเราอ่ะควรจะมีเงิน 1 ล้านบาทแรกได้ตอนอายุเท่าไหร่ถึงเรียกว่าเฮ้ยคนนี้ดีคนนี้เก่งคนนี้แบบเหนือคน แต่สำหรับเป้ก็คือมีเงิน 1 ล้านบาทแรกตอนอายุก่อนจะ 30 พอดี ซึ่งตอนนี้ 31 แล้ว เงิน 1 ล้านบาทนั้นเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนึงว่ายังอยู่ไหมเหลือไปดอยแล้ว แต่ด้วยอายุแล้วก็ไลฟ์สไตล์อ่ะมันบีบทำให้เราต้องมาแบบสนใจด้านการเงินมากขึ้นก็บอกตรงๆว่าก่อนหน้านี้เป้ไม่ได้มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินเลยจริงๆแล้วเป็นคนที่หาเงินได้เยอะมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่เป็นคนที่เก็บไม่เป็นจนกระทั่งมันมีจุดเปลี่ยนในชีวิตที่เดี๋ยวจะต้องว่ากันอีกทีนึงทำไมถึงอยู่ดีมาสนใจเรื่องการเงินเนี่ยต้องเล่าก่อนว่า background ของเป้เนี่ยตอนเรียนจบเนี่ยไม่มีเงินติดตัวเลยนะคะ ก็คือ0 บาทขึ้น disclaimer เลยนะว่านี่เป็นสิ่งไม่ดี เป้เป็นคนที่หนีออกจากบ้าน คือเรามีปัญหาทางครอบครัว แล้วก็ตอนนั้นอะได้ทำงานและเรียนจบและได้ทำงานเป็นพยาบาลและแล้วก็อยู่หอพักพยาบาลเนี่ยแหละ ซึ่งมันเป็นสวัสดิการของโรงพยาบาลที่แบบจะมีหอพักฟรี แล้วตอนที่จบมาตอนแรกอะก็คือไม่ได้มีอารมณ์ที่จะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง จนเก็บเงินมาได้ 200,000 บาทแรกในชีวิต ช่วงนั้นน่ะเราก็ชอบดู YouTube รีวิวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง แล้วแบบเขารีวิวขายครีมกันเยอะมาก เราก็อยากขายบ้าง แต่เป้ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรดีๆ ก็เลยเอาเงินที่มีทั้งหมดอะไปลงทำครีมหมดเลย ซึ่งครีมนั้นอะใครเคยเจอบ้างมันชื่อครีมบรังโคเป็นแบบ sleeping mask เป้กับจัมโบ้ก็คือเดินไปหาโรงงานเองเลย สั่งผลิตนู่นนี่นั่นลองสูตรกันนานมาก คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก คือมันใช้แล้วแบบหน้ามันชุ่มชื้น หน้ามันแบบผิวสุขภาพดีขึ้นจริงๆ ภายในชั่วข้ามคืน เป็น sleeping mask ที่เป้ชอบมากๆนั่นแหละ แต่ด้วยความที่เป้ลงเงินไปกับการ R&D เยอะมาก ไม่เหลือเงินเอาไว้ทำการตลาดเลย มันก็เจ๊งดิแต่เราก็ยังวนเวียนอยู่ในวงการครีมอยู่นะคะ เนื่องจากที่เราอะชอบดูคนอื่นเขาทำรีวิวอยู่ทาง YouTube คราวนี้เราก็อะทำคลิปแต่งหน้าของตัวเองบ้างเป้ก็ทำ how to แต่งหน้าของเป้ไปเรื่อยๆ ทั้งที่เราอะแต่งหน้าไม่สวย แล้วก็มีการพัฒนาฝีมืออะไรขึ้นไปเรื่อยๆ และการทำ YouTube คือการรีวิวเครื่องสำอางของเป้อะเป็นจุดที่ทำให้เป้อะเก็บเงินไม่ได้เลย เพราะว่าเงินเดือนออกปุ๊บของออกใหม่อะเราซื้อ แล้วเวลาเราซื้ออะสไตล์แบบบล็อกเกอร์เนาะลิปเนี่ยคนอื่นอาจจะซื้อแค่สีเดียว แต่ไม่ฉันซื้อครบทุกสี เพราะว่าช่องนู้นอ่ะเขามีรีวิวลิปสติกครบทุกสีเลยนะ แต่เราไม่รู้หรอกว่าแบรนด์ส่งให้เป้อะซื้อครบทุกสีเลยสกินแคร์ไหนออกใหม่เอาฉันซื้ออันนู้นนี่ซื้อนู่นนั่นซื้อ แล้วทีนี้ก็ไม่ได้มีงานคงงานเข้าไม่มีงานรีวิวอะไรหรอก แต่ก็เก็บตังค์เจียดตังค์เก็บไปได้อีกส่วนหนึ่งประมาณ100,000ปรากฏว่าโดนหลอกลงทุนลูกโซ่นะคะ คือสามารถบอกชื่อได้เลย เขาชื่อ Nice Review เราไม่ต้องกลัวโดนเขาฟ้องหรือว่าอะไรที่จริงเราต้องไปฟ้องเขาด้วยซ้ำคือเคยเห็นข่าวไหม คือถ้าบางคนที่แบบไม่เคยลงทุน Nice Review อ่ะ มันเป็นการหลอกให้เราอ่ะเข้าไปแบบรีวิวของตามคลิป มี mission ให้ทำโดยที่เราเอาตังค์ไปลงด้วยนะ และหลังจากนั้นอ่ะเราก็ได้ตังค์คืนกลับมา
ลงทุนแชร์ Nice Review กดไลค์กดแชร์นะครับ ชักชวนให้คนเนี่ยเข้าไปร่วมวงแชร์ด้วย แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นวงแชร์เนี่ยนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็ไม่ได้ศึกษาอะไรก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนระบบก็คือตอนแรกอ่ะเขาโอนให้เราเป็นเงินธรรมดาใช่ไหมแต่หลังจากนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ละเราต้องรีบอัดเงินเข้าไปเพราะหลังจากนี้เงินในนั้นอ่ะมันจะแบบทำการแลกเปลี่ยนช้ามากอันนี้คือสิ่งที่เขาแจ้งเป้ก็เลยอัดลงไปเลย 80,000 ปรากฏว่าเงินตรงนั้นอ่ะก็คือโดนเขาโกงไปหมดเลยเขาขนเงินออกนอกประเทศไปแล้ว
Nice Review ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับ มีผู้เสียหายเนี่ยประมาณ 300 ราย มูลค่าความเสียหายกว่า 120 ล้านบาทนะครับ
คือเจ้าของ Nice Review อ่ะเขาก็แบบจะมีสาวกด้วยนะออกมาปกป้องว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ได้หลอกเราแต่จริงๆก็คือคนที่โดนหลอกด้วยกันนั่นแหละเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาอ่ะถูกหลอกลงทุนลูกโซ่ว่าปกป้องใหญ่เลยว่าแบบเอ้ยเจ้าของ Nice Review ไม่ได้โกงเงินเราแต่ที่จริงก็คือ ไปแล้วจ้า ตอนนี้ก็คือน่าจะไปใช้ชีวิตที่มีความสุขในประเทศอื่นสักประเทศหนึ่งนะคะ คนเสียหายเยอะมากในตอนนั้นเนาะ ซึ่งตอนนี้เป้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบหลายปีมานานละ เพราะฉะนั้นก็มีข้อคิดในชีวิตว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ จะลงทุนอะไรก็ต้องศึกษาดูดีๆเลย แล้วก็อย่าให้เขาใช้สถานการณ์คับขันในการบีบให้เราลงเงินแบบนี้ อันเนี้ยคือถ้าเริ่มมีสถานการณ์คับขันปุ๊บไม่ใช่แล้วถอยออกมาเลย มันคือเราอาจจะโดนหลอกอยู่ก็ได้ แต่หลังจากนั้นก็รู้สึกว่ามีแต้มบุญเกี่ยวกับการทำรีวิวของตัวเองนะคะ เริ่มมีคนจ้างรีวิวแล้ว มันจะมีคลิปของเป้คลิปหนึ่งที่ mass มากเลยใน YouTube ก็คือการกินอาหารเซเว่นลดน้ำหนัก คลิปนั้นอะพอแบบมันบูมปุ๊บเป็นแบบ1.7 ล้านวิวปุ๊บอะนอกจากเราจะได้เงินรายได้จาก YouTube แล้วอะเราก็มีสปอนเซอร์จากเครื่องสำอางหรือว่าจากพวกอาหารเสริมแบรนด์ต่างๆมาจ้างเราด้วย ทีนี้พองานตรงเนี้ยมันมีคนมาจ้างปุ๊บอะมันก็เหมือนเป็นกับดักในชีวิตของเป้อย่างหนึ่งนะ ก็คือเงินเดือนออกมา คราวนี้จากที่เหลือเก็บบ้างไม่เก็บละ เพราะเราคิดว่ามันคือการลงทุนเอาไปซื้อเครื่องสำอางให้หมดเลย แล้วเครื่องสำอางอ่ะใช้ทีเดียวนะ ไม่ได้ใช้ต่อ เก็บเอาไว้เต็มตู้เต็มเตียงเลยจ้ะ แล้วมันก็เจ๊งเจออีกทีก็คืออันตรธานเจ๊งไปแล้วนะคะ ให้คนอื่นก็ไม่ได้ ที่จริงอ่ะควรจะขายต่อเนาะ แต่เป้เป็นคนที่แบบอะไรที่เราเปิดแล้วอ่ะไม่กล้าส่งต่ออ่ะ มันเป็นอะไรที่สกปรกอ่ะ มันไม่ชอบนะ อย่างนั้นอ่ะ แฟนก็เตือนนะคะว่า เอ้ย เธอใช้เงินเยอะเกินไปเปล่า คือบางอย่างอ่ะ เธอไม่ต้องไปซื้อเครื่องสำอางที่มันออกใหม่อะไรขนาดนั้นก็ได้ เราไปยืนรีวิวในห้างอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป้ก็ไม่ได้ ฉันต้องนั่งดีๆ อย่างนี้เท่านั้นชีวิตติดแกรมแล้วก็รีวิวไป ที่พักจากที่อยู่ฟรีๆก็รู้สึกว่า เอ้ยมันไม่สวยอะห้องมันไม่สวยแล้วคนเขาอยากจะดูได้ไงแสงก็ไม่มีพีคสุดเลยคือเป้ไปยืนข้างรถกระบะ แล้วก็เพื่อที่จะแบบเฮ้ยแสงอาทิตย์มาลงตรงนี้ แล้วก็เอาแบบเอาลิปโฟยูทูมาทาข้างรถกระบะตอนนั้นอะก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องสร้างหนี้เสียอย่างหนึ่งแล้วแหละหนี้เสียหรือว่าหนี้ไม่เสียก็ไม่แน่ใจนะตอนแรกก็เป็นหนี้เสียก็คือกู้ซื้อคอนโดทั้งที่จริงอ่ะเราจะมีที่พักฟรีอยู่แล้วใช่ปะคราวนี้ก็ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายอีกเดือนละแบบ 15,000 ในการแบบผ่อนคอนโดทีเนี้ยทุกเดือนอ่ะเงินเดือนเราก็แค่ 3-4 หมื่นเนาะเงินเดือนพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินไม่เหลือเลยนะคะสักบาท0 บาทพอทีนี้ชีวิตเราเริ่มดำเนินมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป้เป็นพยาบาลที่อยู่วอร์ดต้องขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกเราไม่ชอบเวรบ่ายเวรดึกเลยอ่ะมันแบบมันทำให้ร่างกายเรารวนไปหมดแล้วการที่ไม่ได้นอนตอนกลางคืนมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราเกิดมาเราไม่ได้คิดเลยว่าเราต้องเจออะไรแบบนี้สุขภาพร่างกายก็ไม่ดีก็เลยคิดว่าอยากจะย้ายแผนกแต่ถ้าจะย้ายแผนกก็ต้องได้เงินเยอะด้วยเป้ก็เลยคิดว่า จากเป็นพยาบาลผู้ป่วยในธรรมดาเนี่ยอยากจะไปเรียนไตเทียมนะคะเรียนต่อเฉพาะทางเพราะว่าได้ข่าวมาว่าการทำงานเป็นพยาบาลไตเทียมอ่ะมันได้เงินเยอะแล้วมันก็ไม่มีเวรดึกซึ่ง fake news fake news อ่ะเดี๋ยวพูดถึงในคลิปอื่นแต่พอเราอยากเรียนต่อเฉพาะทางมันก็ต้องเก็บเงิน ก็เลยคิดหาวิธีกับแฟนว่า จัมโบ้ช่วยคิดหน่อยว่าจะทำยังไงเป้ถึงจะเก็บตังค์ได้ปรากฏว่าของมหิดลอ่ะเขาก็จะมีสหกรณ์นะคะให้เราแบบลงทุนเก็บเป็นกองทุนเก็บเป็นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยเก็บเงินแต่ละเดือนไปเลยนะคะแล้วเงินตรงนั้นอ่ะเราก็ยังได้อยู่ก็คือเป้อะให้สหกรณ์อ่ะหักเงินเป้ไปเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นก็คือเก็บเงินได้ประมาณ 200,000 ในนั้นก็พอกับการไปเรียนเฉพาะทางพอดีคืออันเนี้ยเป็น 200,000 เนี่ยไม่ใช่ค่าเรียนเฉพาะทางอย่างเดียวนะเป็นค่าใช้ชีวิตในช่วงที่เราไปเรียนเฉพาะทางแล้วเราไม่ได้ทำงานด้วยเพราะว่าเวลาเราเรียนไตเทียมอ่ะเขาห้ามทำงานไปเรียนไปเขาให้ออกเลยออกจากงานเลยแล้วก็ไปเรียนอย่างเดียวนะคะในระหว่างเรียนไตเทียมอ่ะเป้ก็ยังจะมีรายได้อยู่บ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกจากการที่รับงานรีวิวแต่ทีนี้แฟนเป้มันเริ่มเล่นหุ้นเมื่อประมาณแบบ2ปีที่แล้วคราวนี้ก็ไม่ได้เหมือนตอน Nice Review นะมีการศึกษาอย่างดีอะไรอย่างดีเลยก็ลงเงินทีละน้อยแบบ DCA นะคะไม่ได้ลงตู้มเดียวกะรวยชั่วข้ามคืนแบบนั้นไม่เอาแล้วทีนี้มันเป็นจังหวะของชีวิตพอดีที่งานรีวิวของเป้อะตอนนี้มันมีคนส่งเครื่องสำอางมาให้เราใช้ฟรีๆเลยครบทุกสีแบบที่เราอยากได้โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์แค่เรารีวิวให้เขาในความเป็นจริงนะคะในสำหรับเจ้าที่ไม่ได้จ้างก็คือรีวิวตามความเป็นจริงได้เลยแล้วก็ได้เครื่องสำอางฟรีๆด้วยเป้ก็เลยไม่ได้ต้องซื้อเครื่องสำอางเองมานานมากแล้วประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้เยอะมากเงินที่เป้จะเอาไปซื้อเครื่องสำอางทั้งหมดเนี่ยก็เลยเอามาลงทุนในหุ้นเก็บไปเรื่อยๆคือแบบไม่ได้แบบว่าตั้งใจว่าเดือนนึงจะต้องแบบ DCA หุ้น 10,000 20,000 15,000 อะไรอย่างงี้นะไม่ใช่คือเป้ได้เงินมาจากรีวิวปุ๊บเป้เก็บใส่หุ้นใส่พอร์ตเก็บใส่พอร์ตเก็บใส่พอร์ต เธอเชื่อปะภายใน6เดือนหลังจากที่เป้รู้จักกับการเล่นหุ้นอ่ะเป้เก็บเงินในพอร์ตได้1ล้านบาทแรกจากเงินรีวิวมันจะเป็นแบบ หลายซับหลายซ้อนนะงงมากหลายซับหลายซ้อนมากสำหรับการลงทุนในหุ้นในฉบับแบบคนติดช้อปปิ้งแบบของเป้อะเดิมที่เราต้องช็อปเครื่องสำอางต้องช็อปแบบกระเป๋าเสื้อผ้ามารีวิวใช่ปะพวกนั้นอะในความรู้สึกของเป้เป้ก็รู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนเพราะว่าเป้ทำงานเป็น beauty blogger เป้ต้องซื้อไม่เคยรู้สึกผิดเลยที่ใช้เงินหมดกระเป๋าในการซื้อของพวกนั้นมาให้เพื่อนๆดูแต่พอเอาความรู้สึกนั้นอะมาใช้เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นอะเวลาเราซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งอะเหมือนเราได้แบบช้อปปิ้งซื้อของอะไรเงี้ยมันทำให้ความรู้สึกแบบ shopaholic ของเราอะมันเบาบางลงเหมือนเรายังได้ช็อปของอยู่แต่ว่าช็อปมาเป็นหุ้นทีนี้การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเป้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเพื่อนๆมาลงทุนในหุ้นเถอะมันทำให้แบบเงินงอกเงยหรืออะไรยังไงคือเป้ยังติดดอยอยู่เป็นล้านเลยจริงๆเรื่องจริงอยากดูไหมสีแดงๆอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูคืออันนี้คือพอร์ตของเป้นะคะ เห็นความแดงปะ อ่ะให้ดูนิดเดียวนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นการชี้นำติดดอยเป็นล้านจริงๆ แล้วเป้ก็มีหลายพอร์ตด้วย แต่ถามว่าเฮ้ยเป้ทุกข์ใจไหมในการที่แบบเอาเงินไปติดดอยขนาดนั้นเป้ไม่ได้ทุกข์ใจนะคะ เพราะว่าเงินที่เป้ซื้อไปทุกบาททุกสตางค์อ่ะมันเป็นเงินที่โคตรเย็น เป็นเงินที่แบบเย็นมากๆ แล้วยิ่งไปติดดอยอ่ะยิ่งเย็น <laughs> คือเย็นจนไม่รู้จะเย็นยังไงแล้ว คือเอาจริงๆอ่ะแค่ 6 เดือนอ่ะเป้เก็บได้ 1 ล้านบาท มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตพอดีด้วยที่แบบ งานรีวิวเข้าจังๆเลยอะไรอย่างเงี้ยในปีที่แล้ว แล้วเป้ก็มีการจดบริษัทอะไรเรียบร้อยของเป้นะคะ คือเม็ดเงินอ่ะมันเข้ามาถูกช่วงถูกเวลาพอดี ก็เลยแบบอ่ะก่อนหน้านี้เราไม่มีตังค์เก็บสักบาทเลย แต่เนี้ยเพิ่งผ่านมา 6 เดือน เก็บเงินได้ 1 ล้านสำหรับสายที่ช้อปปิ้งจริงๆ จนเก็บเงินไม่ได้อะแล้วยังไม่เคยแบบลงทุนในทองหรือว่าลงทุนบิตคอยซื้อกองทุนอะไรอย่างเงี้ยลองหันมาเปิดพอร์ตดู คือการเปิดพอร์ตอะเข้าใจเลยนะว่ามันยาก แล้วเวลาไม่มีคนช่วยอะมันยากมาก ซึ่งเป้อะเอาจริงๆนะ ถึงแฟนจะศึกษาในเรื่องหุ้นอะเขาก็ยังไม่ได้เก่ง วิธีการของเป้อะคือไปนั่งอยู่ธนาคารเลย แล้วบอกว่าพี่คะวันเนี้ยช่วยเปิดพอร์ตให้หนูให้สำเร็จให้หน่อย แล้วเขาก็พาทำจนสำเร็จเว้ย แล้วทีนี้ร้านแรกอะได้มาแล้วแบบงงๆใช่ปะเขาว่ากันว่าร้านแรกเนี่ยจะเป็นร้านที่ยากที่สุด แต่เป้กลับคิดว่าร้านต่อไปอะแหละ มันยากกว่า เพราะว่าร้านแรกอะเรา เหมือนได้มาจากโชคช่วยเลยอะมันไม่ใช่เป็นการที่แบบเป้ลงทุนจนมันได้บวกจนมันเป็นสีเขียว แล้วก็เอาเงินดอกเบี้ยมาทบต้น ให้มันแบบงอกเงยไปอีกจนกลายเป็นล้านแรกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้นไง เพราะฉะนั้นนะเป้ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องการหาเงินล้านแรกของเราอ่ะมันยังไม่ได้เป็นอะไรที่สำเร็จขนาดนั้น รู้สึกว่าล้านที่2ต่างหากที่เป้น่าจะท้าทาย เพราะว่า เราจะเอาเงินล้านแรกอ่ะมาลงทุนยังไงให้ได้ล้านที่2ก็ตอนนี้เป้ก็บอกตรงเลยนะเป้ยังเลือกไม่ได้เลยว่าเป้จะไปลงทุนอะไรยังไงต่อนะคะ เพราะตลาดอย่างที่ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่19มิถุนายนเซ็ต1,200 1,287คือติดดอยกันละนาวนะคะสำหรับหุ้นไทยอาจจะต้องไปลงทุนประเทศอื่นอะไรยังไงก็ว่าไปก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องทางนี้แล้วกัน เพราะว่าหลังจากนี้เป้ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอะไรเยอะ เพราะว่าจริงๆเป้ก็ burnout เกี่ยวกับการแบบhow to แต่งหน้าอะไรอย่างนี้แล้ว รู้สึกว่าอยากทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่านะคะ แล้วตอนนี้สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองการสร้างธุรกิจอะไรมากกว่าก็จะอยู่ในช่องนี้เลย ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Super Thanks อะไรให้เป้ด้วยก็ได้นะคะ วันนี้ไปแล้วจ้ะ bye.